มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฟลัดวงจรเผาบ้านทั้งหลัง แต่รูปในหลวงรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 และพระราชินีไม่โดนไฟไหม้ 8 ตุลาคม 2567 ผู้สื่อข่าว ติดตามกรณีไฟฟ้าลัดวงจรลุกไหม้บ้าน ไหม้เกือบทั้งหลัง ในพื้นที่บ้านโชคชัยหมู่ที่ 8 ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าสุดที่จะแปลกเพราะว่าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 และรูปในหลวงรัชกาลที่ 10 และพระราชินีไม่โดนไฟไหม้ด้วยค่ะ สร้างความประหลาดใจต่อเจ้าของบ้านและผู้ที่ทราบข่าว ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้าน 157 หมู่ที่ 8 ตำบลโชคชัย ซึ่งเป็นบ้านหลังที่เกิดเหตุพบว่าบ้านหลังดังกล่าวถูกไฟลุกไหม้ตั้งแต่ชั้นบน ลามลงมาชั้นล่าง ทรัพย์สินมีค่าภายในบ้านโดนไฟไหม้เกือบทั้งหมด แต่รูปภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 ยืนคู่กับพระราชินี รูปยันต์อักขระรวมถึงรูปพระเกจิอาจารย์ที่นับถือ ไม่ได้รับความเสียหายจากเหตุไฟไหม้ดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะ จากการสอบถามนะคะ นายธวัชชัยอายุ 66 ปีเจ้าของบ้านกล่าวว่าช่วงเวลาเกิดเหตุตนเองนั้น ได้ออกไปตัดหญ้าที่สวนยางพาราเพียงคนเดียว โดยมีภรรยาอยู่ที่บ้าน เห็นตอนที่เกิดเหตุพอดี ด้านนางลำอายุ 63 ปีภรรยา บอกว่าก่อนเกิดเหตุตนเองนั่งทำดอกไม้เพื่อเตรียมจะนำไปใช้ประดับในงานกฐินประจำปีของวัดกู่เบี้ยหมู่ที่ 10 ซึ่งจะจัดวันที่ 27 ตุลาคมนี้ แต่ทำไปได้ไม่นานตนก็ง่วงก็เลยงีบหลับลงไปชั้นล่างของบ้าน มาสะดุ้งตื่นประมาณบ่าย 3 โมงกว่า จากนั้นประมาณ 4 โมงเย็นได้ยินเสียง แตกดังปุ๊บก็ที่ด้านบนของบ้าน ตนก็เลยออกมาดูพบว่าไฟลุกไหม้ด้านบนของบ้านแล้ว ทีแรกตนจะขึ้นไปเก็บของมีค่าเช่นเงินพระเครื่องที่เก็บไว้ชั้นบนลงมา แต่ขึ้นไปถึงประตูที่แขวนรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ไว้ ก็เหมือนมีใครมาดลใจไม่ให้เปิดประตูเข้าไป และหันหลังเดินลงบันได แต่จังหวะเดินลงบันไดก็เหมือนมีคนมาผลักลงไปด้านล่าง หลังจากเพลิงสงบทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอบที่เกิดเหตุ เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร ไม่ใช่การวางเพลิง เพราะว่าพวกตนไม่เคยมีศัตรูหรือว่ามีความขัดแย้งกับใครมาก่อน และหลังจากได้ตรวจสอบความเสียหายทรัพย์สินมีค่าถูกไฟไหม้เกือบทั้งหมด แต่รูปภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 และรูปในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งอยู่เคียงข้างอยู่กับพระราชินีนั้น รวมถึงรูปครูบาแสงชัย เจ้าอาวาสวัดป่าหม่อมเจ้าสมาคมกิติยากรจังหวัดชัยภูมิ กลับไม่โดนไฟไหม้ไปด้วย ทั้งที่รูปทั้งหมดติดไว้ด้านบนบ้านใกล้กับต้นเพลิง คิดว่าน่าจะโดนลมพัดลงมาด้านล่าง ส่วนรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ติดไว้ หน้าประตูบ้านด้านบนชั้น 2 ใกล้กับทีวีเก่าก็ไม่โดนไฟไหม้เช่นกัน ใครที่มาพบเห็นก็คิดว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดมาก ตนคิดว่าเพราะว่ามีบารมีของในหลวงที่ปกป้องคุ้มครองไม่ให้ตนได้รับอันตรายทำให้ตนตื่นนอนมาทันที่เกิดเหตุพอดี รวมถึงดลใจไม่ให้ตนเปิดประตูเข้าไปในบ้าน ตอนนั้นถ้าตนเปิดประตูเข้าไป ตนคิดว่าอาจจะเสียชีวิตในกองเพลิงไปแล้ว หากหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการตรวจสอบ ตั้งใจว่าจะนำรูปภาพทั้งหมดที่เหลือจากไฟไหม้ไปใส่กรอบรูปใหม่ เพื่อนำมากราบไหว้บูชาต่อไป เพราะว่าตอนนี้ตนเชื่อในบารมีและความศักดิ์สิทธิ์มากๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ